มาแล้วครับกับอาชีพที่แรงที่สุดในเกมนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอ ฝากร้านนะครับ ใครที่มี ไอ ดี ไม่ได้เล่นนะครับ ทักมาขายในเพจได้นะครับ หรือใครที่อยาก หา ไอ ดี เล่นนะครับ ก็ในเพจก็มีนะครับ ตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ขับมังกรดำนะครับ หล่อมากนะครับ มังกรดำนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี้ผมบอกเลยว่า สามสี่ พันนะครับ ปัจจุบันนี้เท่าไหร่ตัวนี้ผมขายพันกว่าบาทนะครับ ใครสนใจก็ไปดูในเพจได้นะครับ พันกว่าบาทนะตัวนี้ เป็นอาชีพไซตามะนะครับ รูนเจ็ดเจ็ดเต็มนะครับ รูนเจ็ดเจ็ด คุณสมบัติมันอะไรนะครับ คุณสมบัติมันก็คือไม่สนเกาะ นะครับ กับไม่สนฟรีนะ ถ้าเป็นรูนเจ็ดเจ็ดนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่รูนเจ็ดเจ็ด ก็จะ ก็จะแบบ ต่อยไปมันก็จะ ถ้ามีฟรีมันก็ติดฟรีนะครับ นะ และต้องหาเจาะเกาะให้มันได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ แต่ถ้าเป็นเจ็ดเจ็ดของไซตามะไม่สนฟรีไม่สนเจาะเกาะนะครับ นะ ไม่ต้องหาเจาะเกาะนะ ชิวๆนะครับ กับอาชีพนี้ อาชีพนี้ไม่มีมาขายแล้วนะครับ เป็น Limited Edition ทั้ง อาชีพแรทั้งห้านะครับ นะ เจนอส ไซตามะ วาตารุ สเลเยอร์ และก็โรนิน ไม่มีขายแล้วนะครับ ต้อง ซื้อ ไอ ดี เท่านั้นนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถจบดันแป้งใหม่ได้คนเดียวนะครับ นี่นะครับ จบดันแป้งใหม่ได้คนเดียวนะครับ เย็ดเข้ พันกว่าบาทจบได้นะครับ โอเคนะ จบได้ได้อะไรนะครับ ได้ตัวนี้นะครับ อันนี้คือใบสวิปอาชีพนะครับ เราใบนี้เราจะสามารถไปสวิปอาชีพไหนก็ได้นะครับ ที่มันมีในตอนนี้นะ เนี่ย อย่างเช่นพวกวาคิลี่อะไรพวกนี้นะครับ ได้หมดนะครับ หรือเพื่อนๆจะสวิปอาชีพไปเป็น ปืนก็ได้นะครับ หรือนินจาก็ได้นะครับ หรือไอ อาชีพอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่เราชอบ สวิปได้ครบเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเอาไซตามะไปลงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดพาไปดูนะครับ ว่าวิธีดูมันดูยังไง กดเข้ามาในสมุดลงมาล่างสุดเลยนะครับ แล้วก็กดตรงอันที่สองนี้นะครับ ลองจากล่างนะครับ แล้วก็กดตรงตัวละคร แล้วก็กดตรงอาชีพนะครับ นี่นะครับ ตัวที่ลงแล้วมันจะขึ้นสีเหลืองนะครับ อันนี้คือได้ไปหมดแล้วนะครับ อาชีพที่ยังไม่ลงนะครับ ก็เป็นพวก assassin พวกนี้นะครับ hunter snipe ลงไปแล้วนะครับ Bard ยังไม่ลงนะครับ พวกเนี้ย ถ้าเป็นสีเทานี่คือยังไม่ลงนะครับ จะเป็นสีเหลืองนี่ลงไปแล้วนะครับ นะ ผมรับลงนะครับ นะ ถ้าใครสนใจก็ทักไปในเพจได้นะครับ รอบละห้าสิบบาทนะครับ รับลงนะ หรือถ้าใคร ขี้เกียจพี่ ผมอยากลงเองก็ซื้อ ไอ ดี นี้ไปเลยได้เลยนะครับ พันกว่าบาทนะ อ่า ผมจะกินเป็นอาหารหกจาน ปึ๊บ แล้วก็ สายเดี่ยวนะ สายเดี่ยวต้องกินอมตะหนึ่งจาน โอเค อาหาร B ผมก็กดเป็นสเต็ง เอ จี ไอ แล้วก็วิทแค่นี้นะครับ อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยหินขนาดนะครับ ต้องกดหินขนาดนะ ต้องกดหินขนาดด้วยนะครับ และอีกอย่างนะครับ เพื่อนๆต้องเตรียมหินธาตุด้วยนะครับ จำเป็นมากนะครับ หินธาตุ กับอาชีพไซตามะนะครับ ไม่เหมือนในชูล่านะ ชูล่ามันไม่ต้องกดหินธาตุ มันเป็นไร้ธาตุนะครับ แต่ ชูล่าจะเบากว่าไซตามะ หลายขุมเลยนะครับ โคตร แบบ โอ้โห ห่างกันเยอะนะครับ อ่า ใครอยากลง ลงตามผมเลยนะครับ สูตรตามผมนะครับ ด่านแรกให้ ให้เพื่อนๆกดท่าน้ำก่อน ผมจะกดท่าน้ำเข้าไปเลย วิดพื้นสามครั้งนะครับ
溶岩の巨人だ。岩を操る力を持っている
โอเคเราจะได้เลือดกับสเต็งนะครับ
ことがあるが、生で見られるなんて。
โอเค เดี๋ยวผมจะลองต่อยดู ว่ามันจะ ได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับ ตีธรรมดา สิบสี่ สิบห้า เอ็ม นะ มันแรงนะครับเนี่ย เก็บไว้ เก็บไว้ลงดัน เพราะว่านี่ชิวๆเลยนะครับ เย็ดขี้ ทำเป็นเล่นไปนะครับ แรงนะครับเนี่ย ต่อมาให้กดธาตุไฟนะครับ
呼んでいる気がする。
ตัวนี้ต้องกดธาตุไฟนะ
あれは初代小戻しに行くよ。
ต้ม เก้าสิบ เอ็ม ก็ต่อยเกือบ สิบ เอ็ม เลยนะครับ เฮ้ย เราต้องหันหลังนะครับ แต่ผมหันหลังไม่เป็นนะ อ่า ผมขี้เกียจแบบเริ่มใหม่นะ ถ้ามันมีรูปสัญลักษณ์รูปตาให้เราเดินหนีหรือหันหลังนะครับ แต่ผมหันหลัง กดหันหลังแล้วมันเดินมาเองนะครับ มันไม่ได้นะ อันนี้ก็กด เป็นธาตุไฟปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ
霊の力なのか。この先に何が待ち構えているんだろ
มันแรงมากเลยนะครับ อาชีพเนี่ยผมบอกเลย
う。うわあ、キモい。
こいつはタコ。
จากนั้นให้เราหาบอสนะครับ นี่บอสอยู่ตรงหน้าเราเลยเนี่ย ต่อยบอสปึ้ม อ่า จากนั้นเราก็มาต่อยสีแดงๆนี้ปึ๊บ แล้วก็มา ต่อยตรงหัวใจ หาหัวใจให้เจอ ง่ายครับ ง่ายมาก ใครที่ลงตามผมนี้ลงได้สบายเลยนะครับ แล้วก็ต่อยปึ้ม แล้วก็หมัดรัว จบนะ ง่ายจัดประหลัดบอกนะครับ ทำตามนี้ก็จบแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ status ที่ผมอัพนะครับ ก็ สาม เอ จี ไอ เต็ม Strength เต็ม แล้วก็วิทที่เหลือก็ลงวิทนะครับ
なんてやつだ。ひひひひひおじいちゃんと
อ่า rune เอ skill ก็ประมาณนี้นะครับ
何の因縁があるのか
rune เจ็ดเจ็ดนะครับ
彼は偉大なるロジェ船長に敗れたんだ。
อ่า นี่คือ rune นะครับ เหตุผลที่ผมลง เอ จี ไอ ก็เพราะ rune นี้นะครับ นะ เพิ่มโบนัส เอ จี ไอ แปด นะครับ เมื่อเราแบบออกกำลังกายนะ อันนี้ก็ทั่วไปนะครับ อันนี้สวยมากนะครับ อันนี้เป็น rune ต่อยนะครับ ความแรงมันจะ เห็นไหม เพิ่มขึ้น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้คือเป็น เพิ่มความแรงในการต่อยนะตัวเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ใครสนใจไปดูในเพจนะครับ พันกว่าบาทนะครับ จบดันมีมังกรดำนะครับ สวิปอาชีพสวยด้วยนะครับ มีสเลเยอร์ด้วยนะครับ นะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ